สำหรับใครนะคะที่รอน้อง Whispa นะคะ เป็นคันนี้เลยนะ สีเทาคันนี้นะคะ คันน้องทรงสวยมากนะสวยมากเลยนะคะ สีเทานะคะ น้องมี2สีมีสีเทากับสีเขียวนะคะ คันนี้เดี๋ยวมาดูสเปคของน้องกันค่ะ ตัวนี้นะคะสเปคมอเตอร์อยู่ที่ 1,500 วัตต์นะคะ แล้วก็จะเป็นแบตตะกั่ว 60 โวลต์ 20 แอมป์นะ เรื่องของความเร็วนะคะ ตัวน้อง Whispa เนี่ยน้องอาจจะทำความเร็วได้อยู่ประมาณ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ลูกค้า ส่วนเรื่องของระยะทางเนี่ยจะเป็นแบบเฉลี่ยนะ อยู่ประมาณ 30 กิโลถึง 40 กิโลต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะคะ รองรับน้ำหนักได้ 150 กิโลนะคะ ตัวนี้ น้อง Whispa ตัวนี้ไม่มีทะเบียนนะทุกคน ถ้าทุกคนอยากดูมีทะเบียนตัวนี้ไม่มีทะเบียนนะคะ ราคาน้องตัวนี้ดีมากเลย ตอนนี้ราคาจัดโปรอยู่ด้วยนะคะ อยู่ที่ 17,900 บาทเท่านั้นนะคะ ตัวนี้นะคะ ใครต้องการน้อง Whispa นะคะ สามารถมาซื้อได้ที่ร้านได้เลยนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวพามาดูใกล้ๆกันค่ะว่าหน้าไฟหน้าน้องจะเป็นยังไงนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ขออนุญาตนะคะ เป็นแบบนี้นะ นี่สวยมาก เดี๋ยวพา เดินดูรอบๆรถกันนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขออนุญาตตั้งแบบนี้ เดี๋ยวถอดกล้องให้สักครู่หนึ่งนะคะ สักครู่หนึ่งนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ตึ๊ด เป็นแบบนี้เลยนะคะ ตรงข้างๆนะคะ เดี๋ยวเราค่อยๆเป็นค่อยๆไปกันนะทุกคน ใจเย็นๆนะ ใจเย็นๆนะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูท้ายกันค่ะ นี่ท้ายน้องเป็นแบบนี้เลยนะคะ หน้าไฟเป็นแบบนี้เลย สวยมากนะคะ เดี๋ยวพาไปดูที่เก็บของกัน ที่เก็บของนะคะ ด้านนี้ด้านนี้ ทุกคนด้านนี้ด้านนี้ ทางนี้เปิดก่อน เปิดปุ๊บ ดังป๊อกแล้วนะ ที่เก็บของน้องเป็นแบบนี้เลย ไม่ได้ลึกมาก แต่เก็บได้ เผื่อซื้อกับข้าวไปตลาดนะคะ นี่เก็บได้อย่างนี้เลยนะคะ นี่เป็นหน้า นี่ตรงนี้ของเขา ไฟนะ ตรงนี้หน้าจอนะคะ เป็นแบบนี้ สวิตช์ด้านขวามือเป็นแบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้าตรงนี้ นี่มีที่ใส่ของตรงนี้ด้วยนะคะ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะทุกคนเดี๋ยวค่อยๆเป็นค่อยๆไป นี่เก็บของได้ประมาณนี้เลยนะคะ มี2สีอย่างที่แจ้งไปนะทุกคน มี2สีอย่างที่แจ้งไป อันนี้สีเทานะคะ นี่สีเทา เดี๋ยวพามาดูสีเขียว สีเขียวเป็นตัวนี้เลยนะคะ สีเขียวเป็นเขียวนี้เลยนะคะ สีเขียว ส่วนอันนั้นสีเทานะคะ ใครต้องการตัวไหนนะคะ มาดูที่ร้านกันได้เลยนะคะ สีเขียวก็สวยมาก อันนี้สีเขียว ค่อยๆเป็นค่อยๆไป เป็นแบบนี้เลยนะคะ ถ้าใครต้องการรุ่นนี้นะคะ มาดูกันที่ร้านได้เลยนะคะ รุ่นนี้เลย จัดโปรอยู่ดีมาก 17,900 บาทเท่านั้นจ้า